เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show MyWorld นะครับ กับการต่อจิ๊กซอว์ไม้ DIY นะครับ วันนี้นะครับเป็นรูปอันนี้ครับ ชื่อภาษาอังกฤษ Dragon ชื่อภาษาไทยมังกร แต่ดูจากรูปลักษณ์น่าจะไม่ใช่มังกรนะ ถ้ามันเป็นสไตล์จีนน่าจะออกแนวกิเลนมากกว่านะครับ โอเค นะครับ ก็เป็นจิ๊กซอว์ขนาด 1 แผ่นไม้นะครับ ก็ความยุ่งยากน่าจะไม่ยากมากมาย แต่ตัวนี้มีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือ จะมีเหมือนอะไรอะ เนี่ยนะครับ จะมีอะไรงอกออกมาอย่างนี้ ซึ่ง ตัวอื่นๆที่ต่อมาไม่มีอะไรแบบนี้นะครับ ก็ไม่รู้จะยากหรือเปล่า ก็ต้องลองมาแกะกันดูก่อนเลยละกันนะครับ เอาละครับ แกะออกมาจาก แผงไม้กันเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาเริ่มประกอบกันเลยละกันนะฮะ เริ่มต้นอันนี้มีข้อแปลกนิดนึง เพราะว่าอันนี้จะมี วงกลม2นะครับ แล้วก็มีวงกลมติด เป็น ยาวๆอย่างนี้นะครับ อีก2นะครับ แตกต่างจากตัวอื่นนะครับ ปกติตัวอื่นจะมีวงกลม4อันนะฮะ โอเค มาเริ่มต่อกันเลยแล้วกันนะครับ รูปไฟนะครับ แล้วก็แท่งแกนกลาง ใส่เข้าไป โอเค จากนั้นก็ต่อขา แต่ขาในขาหน้าขาในขาหลัง ต้องดู อันนี้ประกอบ จริงๆตัวนี้ขามีลักษณะเหมือนกันเนาะ ขอดูก่อนนะครับ น่าจะประมาณนี้เนาะใช่ไหม ถูกต้องเป๊ะเลย ขาที่มีแหลมๆอยู่ด้านหลังเหรอ อันนี้อยู่ด้านหลัง แล้วก็ขาที่มีตะขอเยอะๆคู่อย่างนี้ อันนี้คู่อย่างนี้ อันนี้อยู่ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้า โอเค มา เริ่มกันเลย ต่อเข้าไปกับขาครับ เริ่มจากขาหน้าก่อนนะครับ เพราะขาหน้าค่อนข้าง มีรายละเอียด ค่อนข้างเยอะ ยังคงความ แน่นเหมือนเดิมนะครับ แน่นมากๆ และก็รู้สึกว่าจะใส่เจ้าตัวนี้ ตัวนี้ใส่ง่าย หรือเปล่าวะ ไม่เสมอไป เอ๊ะ เสียงแปลกๆ แต่ช่างเถอะ น่าจะได้ละ ครับ แล้วก็ใส่ตัวเลยแล้วกัน ชึบ เอาละ สวยงาม ขาอีกข้างหนึ่ง รูปไฟ แท่งแกนกลาง เอาละแล้วก็ขา ชึบ จากนั้นก็วงกลม ขาหลังเป็นวงกลมนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ประกอบเข้ากับตรงนี้ ชึบ ดูมันตัวอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะดูไม่ออกเลยว่าเป็นกิเลนหรือว่ามังกรแต่พอมองดูด้านนี้ก็ดู ด้านในคือดูเรียบๆเนี่ยมองดูด้านนอกก็ดูดูมีมิติแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าตัวอะไรเพราะหน้ามันสั้นมาก นี่ครับใส่แท่งแกนกลางก่อนเลยละกัน แกนกลางรูป มังกรหรือกิเลนตกลงจะเรียกมังกรหรือจะเรียกกิเลนวะเนี่ย จริงๆผมเป็นสายดูซีรีส์จีนค่อนข้างบ่อยนะแต่ตัวแบบนี้เขาเรียกกิเลนนะ ไม่ใช่มังกรนะ ใส่แกนกลางเข้าไป ทำไมมันมีระยะห่างวะ โอเคบีบเข้าไป เอาละ จากนั้น ข้างหน้าก็ใส่ใช่ไหมไม่ใช่ต้องประกบก่อนลืม อุ๊ยอันนี้หัก นะครับก็ ไม่เป็นไรหรอกใส่ไปได้อยู่ เพราะว่ามันแนบกับด้านในไงถึงมันจะหักมันก็ไม่เป็นไร และก็ ใส่อันนี้เข้าไป ส่วนนี้ก็วงกลมใส่เข้าไป ชึบ ลงล็อก โอเคขาอีกข้าง ต่อด้วยไฟปิดท้าย ชึบ เรียบร้อยสมบูรณ์แบบ ขาอีกข้าง แล้วก็รูปไฟปิดท้าย ชึบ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  ดึงเสี้ยนออกนิดหนึ่ง โอเคครับ สมบูรณ์แล้วครับเป็น กิเลนที่ สวยงาม นะฮะ ไปดูแบบเวอร์ชั่น เดี๋ยวอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้คือชิ้นส่วนอันนั้น ไปดูแบบเวอร์ชั่น ภาพนิ่งกันเลยครับ โอเคนะครับ ก็ เบื้องต้นก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อเสร็จเรียบร้อยละ คือมันก็ในแพ็คหนึ่งนะครับ จริงๆ ก่อนหน้านี้ผมบอกว่าแพ็คหนึ่งมันจะมี4ตัวใช่ไหมจริงๆแพ็คหนึ่งมี5ตัวนะครับ มีกวาง มีจิ้งจอกเก้าหาง มีจิ้งจอก เอ้ยไม่ใช่ มีหมาป่า มีอะไรอีกวะ มีรูปเสือนะครับ แล้วก็รูปกิเลนตัวที่5นะครับ จริงๆพยายามหารูปสัตว์ชนิดอื่นแล้วนะ หาไม่เจอ หาเจอแค่5ตัวนี้จริงๆนะครับ แต่2ตัวก่อนหน้านี้ก็ต่อพลาดไปแล้วด้วย ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะซื้อตัวเดิมตัวกวางกับตัว จิ้งจอกเก้าหางมาอีกรอบหรือเปล่า เพื่อมาต่อให้ดูใหม่นะครับ ก็ ขอเวลาคิดก่อน แล้วก็เรื่องเงินด้วย <laughs> ก็ลองคิดดูแล้วก็บวกกับเรื่องเงินด้วยว่าจะซื้อหรือเปล่า เพราะถ้าซื้อมันก็เป็นตัวเดิมที่ซ้ำอ่ะที่เคยต่อไปแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้อัดคลิปไง นะครับ ก็ เอาไว้ค่อยตัดสินใจหลังจากนี้แล้วกันนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ นะ ก็เบื้องต้นมีประมาณนี้ครับผม ก็ถ้า ในอนาคตนะครับ เจอจิ๊กซอว์ไม้แบบนี้ อาจจะไม่ต้องเป็นรูปสัตว์ก็ได้ อาจจะเป็นอย่างอื่นที่มันค่อนข้างน่าสนใจ อาจจะซื้อมาแล้วก็นำมาประกอบให้ดูกันนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้า นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นคลิปอะไร แต่ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ไปครับผม